ครับท่านแขกผู้มีเกียรติท่านผู้ปกครองที่เคารพครับขณะนี้นะครับ ขอเข้าสู่พิธีการนะครับในการเปิดงานนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีเมืองบ้านสวนนะครับท่านจักรวาลตั้งประกอบนะครับมา เป็นพิธีเปิดงานฉลองครบรอบ 50 ปี โรงเรียนเพชรพิทยาคมและชุมนุมศิษย์เก่าเทิดไท้องค์ราชันนะครับ ต้องขอกราบเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองบ้านสวนนะครับขึ้นรับการกล่าวรายงาน จากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเพชรพิทยาคมครับและขอกราบเรียนเชิญ
ดิฉันนางกัญญาคงเพชรวิเศษ
ท่านผอ.กัญญาคงเพชรวิเศษครับกราบเรียนเชิญครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนเพชรพิทยาคม ในนามของผู้บริหาร คณะครู และกรรมการจัดงานฉลองครบรอบ 50 ปี โรงเรียนเพชรพิทยาคม และชุมนุมศิษย์เก่า ขอกราบขอบพระคุณท่านที่ได้สละเวลา และให้เกียรติเป็นประธานในงานฉลองครบรอบ 50 ปี โรงเรียนเพชรพิทยาคม และงานชุมนุมศิษย์เก่าในวันนี้ โรงเรียนเพชรพิทยาคม ได้รับการอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการ ขึ้นเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2506 เริ่มต้นให้การศึกษาครั้งแรกในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 7 มีครูสมพงษ์คำเมคาเป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันโรงเรียนเพชรพิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ในกลุ่มโรงเรียนเอกชน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 1 จัดการศึกษา 3 ระดับ คือระดับก่อนประถมศึกษาหลักสูตร 3 ปี ระดับประถมศึกษาหลักสูตร 6 ปี และระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหลักสูตร 3 ปี โรงเรียนเพชรพิทยาคมร่วมกับคณะกรรมการบริหารสถานศึกษาและศิษย์เก่า ได้ร่วมกันจัดงานฉลองครบรอบ 50 ปี และชุมนุมศิษย์เก่าในครั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสำนึกและตระหนักในบุญคุณของคุณแม่สมคิดคงเพชรวิเศษ ผู้จัดการผู้รับใบอนุญาต ผู้ก่อตั้งโรงเรียนเพชรพิทยาคม และบรรดาผู้บริหารและคณะครูที่ผ่านๆมา ที่ร่วมกันบุกเบิกและพัฒนาโรงเรียนจนเติบโตดังที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ เพื่อให้เราทุกคนรำลึกถึงบรรยากาศความเป็นโรงเรียน ตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน และให้เราทุกคนได้สร้างความสัมพันธ์อันดีที่มีต่อกัน ที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของชาวส้มเหลือง รวมกับชุมนุมผู้ปกครอง ศิษย์เก่า และผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน เพื่อส่งเสริมการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยบนเวทีของนักเรียน เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้มีพระชนมายุครบ 84 พรรษา และการจัดงานครั้งนี้ เป็นการรำลึกถึงครูผู้ที่ทำงานอยู่ที่โรงเรียน ครูที่มีอายุการทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต วิริยะอุตสาหะ และในโอกาสนี้ต้องขอเรียนเชิญท่านนายกเทศบาลเมืองบ้านสวนได้มอบโล่เกียรติคุณ ให้บรรดาครูผู้ที่มีความซื่อสัตย์วิริยะอุตสาหะในการปฏิบัติหน้าที่ให้กับโรงเรียน และหลังจากนั้นขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานในครั้งนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
คุณครู ท่านแรกที่ได้รับโล่ การปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตวิริยะอุตสาหะได้แก่ ท่านผอ.กัญญาคงเพชรวิเศษขอเรียนเชิญครับ ท่านที่สองที่ขวัญชีพ ท่านที่สองที่ขวัญชีพ
ท่านที่สองนะคะ คุณครูขวัญชีพขำสาค่ะ คุณครูนิวรณ์นรดีค่ะ คุณครูปัทมาจำเริญพาณิชย์ค่ะ คุณครูปิยดาโตเปรม
และ คุณครูพัฒานิชชอบดีค่ะ
เรียนท่านผู้จัดการ ผู้รับใบอนุญาต ท่านผู้อำนวยการ ท่านคณะผู้บริหารโรงเรียนเอกชน คณะกรรมการจัดงาน คณะครูอาจารย์ ท่านผู้ปกครอง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนับถือทุกท่าน ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนพิเศษ เป็นค่ำคืนประวัติศาสตร์ 50 ปีมีครั้งเดียว ที่ทางโรงเรียนได้ร่วมมือกับคณะกรรมการบริหารโรงเรียน และศิษย์เก่าผู้ปกครอง ได้จัดงานนี้ขึ้น เป็นงานครบรอบ 50 ปี และชุมนุมศิษย์เก่า เทิดไท้องค์ราชัน จากคำกล่าวรายงาน โรงเรียนเพชรพิทยาคม จะมีอายุครบ 50 ปี อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า โรงเรียนเริ่มก่อตั้งตั้งแต่พ.ศ. 2506 โดยผู้จัดการท่านอาจารย์สมคิดคงเพชรวิเศษ ได้มาบุกเบิกที่นี่ ท่านเห็นความสำคัญที่อยากจะสร้างโรงเรียนที่มีคุณภาพ มีการศึกษาที่ดี เพื่ออนาคตของบุตรหลานของชาวชลบุรี บัดนี้วันเวลาผ่านไป 50 ปี คณะผู้บริหารครูอาจารย์หลายรุ่นที่เข้ามา รับสืบทอดเจตนารมณ์ และได้พยายามจัดการศึกษาเป็นอย่างดี มีคุณภาพ เพื่อบุตรหลานของท่านแล้ว ณ วันนี้เองก็เป็นประจักษ์พยานแล้วว่า เราได้เห็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในด้านของตึกอาคารเรียน สื่อเทคโนโลยี รางวัลต่างๆ และกิจกรรมที่ผ่านมา โรงเรียนได้พัฒนาส่งเสริมกิจกรรมเข้าร่วมทุกๆด้าน กิจกรรมวิชาการ กิจกรรมดนตรีและกีฬา และจนกระทั่งที่ผ่านมา ทางโรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกระดับ 3 ในระดับดีและดีมาก แสดงว่าสิ่งที่โรงเรียนได้ทำและสิ่งที่ได้ทำในปัจจุบัน เป็นสิ่งที่ประชาชนและผู้ปกครองชื่นชอบรางวัลและผลงานต่างๆนั้น เป็นมาตรฐาน เป็นการบ่งบอกชี้วัดว่าการบริหารจัดการด้านการศึกษาแห่งนี้มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับ โรงเรียนแห่งนี้เกิดขึ้นมาในปัจจุบัน ภายใต้ปรัชญาที่ว่า
มืด มันไฟมืด
ความรู้คู่คุณธรรม
ไฟนี่มันติดที่ไหนเนี่ย
เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยจรรโลงสังคม
ไฟมันไม่มีส่อง
ในปัจจุบันให้ดีขึ้นได้ มีความรู้อย่างเดียวไม่พอ ต้องมีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ ต้องรับผิดชอบ ต้องขยันหมั่นเพียร มีความรัก ความสามัคคี ประเทศไทยถึงจะอยู่รอดได้ เราต้องเตรียมตัวของเราให้พร้อมที่จะเข้าสู่เศรษฐกิจอาเซียน เราต้องรู้จักตัวเอง รู้กว้างถึงประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียง ในที่สุดภาษาทั้งหลายของอาเซียน ก็จะเป็นประโยชน์ในการทำธุรกิจ การค้าขาย ให้ความเจริญให้กับประเทศไทยของเรา สำหรับเราที่มากันในวันนี้ เป็นวันที่เราระลึกถึงอดีต ความภาคภูมิใจ ในปัจจุบัน และร่วมความแสดงความยินดีสนับสนุนให้กำลังใจ ให้กับคณะผู้บริหาร ให้กับคณะครูอาจารย์ และพนักงานจะได้ทำงานต่อไปเพื่อสังคม วันนี้ต้องขอขอบคุณและเป็นกำลังใจ ให้กับคุณครูหลายๆท่านที่ได้ขึ้นมารับรางวัลโล่เกียรติยศ ที่มีความรักและมีความซื่อสัตย์ต่อองค์กร กระผมต้องขอขอบคุณอาจารย์เหล่านี้ บางท่านอาจจะไม่ได้ขึ้นมา ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่าน ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการจัดงานวันนี้ขึ้น และอีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ คือโรงเรียนนี้ ได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้มีเกียรติ ท่านผู้ปกครอง ผู้ที่มีน้ำใจ ร่วมจิตร่วมใจกับกิจกรรมของโรงเรียน ให้การสนับสนุนโดยเสมอมา ขอบคุณผู้จัดการผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนเพชรพิทยาคม ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเพชรพิทยาคม และคณะครูอาจารย์ ที่ได้ให้เกียรติผมมาเป็นประธาน ขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้บริหารโรงเรียนเอกชนต่างๆ ขอบคุณผู้ปกครอง ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่มาร่วมงาน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองทุกท่านในที่นี้ และขณะนี้เป็นเวลาอันเหมาะสมแล้วกระผมขอเปิดงานฉลองครบรอบ 50 ปี โรงเรียนเพชรพิทยาคม และชุมนุมศิษย์เก่าเทิดไท้องค์ราชัน ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง ในหลวงของแผ่นดิน บันดาลให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ อยากขอฝากกายและใจไม่จากไปไหน รู้แล้วว่าใครทำให้ทุกคนอยู่ร่มเย็นเช่นนี้ในหลวงของแผ่นดิน ได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์คือคนโชคดี แผ่นดินนี้ มากล้นบุญคุณทวี ระลึกในความภักดีแผ่นดินนี้คือชีวิตเรา ในหลวงของแผ่นดิน ได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์คือคนโชคดี แผ่นดินนี้ มากล้นบุญคุณทวี ระลึกในความภักดีแผ่นดินนี้คือชีวิตเรา แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วผ่านในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลชาวสยามทุกคนร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ ลืม